ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ทยอยกลับก็มี เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่เขาทำที่นอน นี่ครับจุด เหมือนมาญี่ปุ่นเลยนะครับ มาที่นี่ เหมือนมาญี่ปุ่นเลยนะครับ ดูบรรยากาศสิครับ เดี๋ยวเราไปดู ที่เขาทำ ที่นอนก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยขึ้น เอาขึ้นข้างบนก่อน เดี๋ยวมาที่นอน ฝากกดตามด้วยนะครับ นพชิมพาเที่ยว
เราเชื่อมั่นในคุณภาพ เราเชื่อมั่นในคุณสมบัติของที่นอนเรา และผมกล้าพูดได้ว่า ไม่มีที่นอนผืนใดในประเทศไทย ยี่ห้อใดในประเทศไทยที่กล้า ผมรับรองมาตั้งแต่ขายผืนแรก
ดูบรรยากาศ ดูปลามีด้วย เราไปดู ดูบรรยากาศนะครับ มีปลาด้วย มีปลาคาร์ฟ มีให้อาหารปลาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้อาหารปลาเนาะ เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารปลาก่อน น้องซื้ออาหารปลาด้วยครับ นี่มีปลาเราจะดูปลาก่อน เนาะ นี่น้องบอกขายยี่สิบบาท ตรงไหนครับ อ๋อ โอเค ให้อาหารปลาก่อน เราไปได้อาหารปลาก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นไปข้างบน เวลาเราน่าจะทัน ปิดตอนห้าโมง ตอนนี้ยังไม่สี่โมงอีกชั่วโมงหนึ่ง จะมีที่ท่องเที่ยวอยู่สองเที่ยวเหรอ ตอนนั้นตรงนู้นยังไม่ได้จัด ทำเนาะ ตอนนี้ ให้อาหารปลาก่อน
ยินดีต้อนรับสู่ฮิโนกิแลนด์ หลังจากที่ท่านเดิน
ดูดู โอ้ปลาเยอะมากเลย โอ้ยมันจับได้เลย
เราขึ้นไปชมวิวเราขึ้นไปชมความสวยงาม
ดูดูปลา
ที่อยู่ที่เดิม ที่ใช่ที่ใช่ ที่ เราขึ้นไปชม ที่นี่ เราที่นี่ เราที่นี่ ถ้าท่านจะเข้าไปชมที่นี่แล้ว อยู่ในร้านเดียวกัน มีอาหารญี่ปุ่นอร่อย เมนูหลักที่นี่ก็คือข้าวหน้าปลา ข้าวสมุนไพร
โอ้ โอ้เปิดการมองเห็นนะครับนกพาชิมพาเที่ยว โอ้ดูดู ปลาเยอะมากเลย โอ้ โอ้ยดู โอ้
เป็นที่
ฝากกดติดตามด้วยนะครับนพพาชิมพาเที่ยวโอ้
ยัง
โอ้ปลาเยอะมากเลยนี่ อาหารหมดแล้ว ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
อร่อยที่สุดที่นี่ จะมีขนมมันม่วง ที่
โอ้เยอะมากเลย
มาทานขนมมันม่วงที่นี่ไปแล้ว ยังบอกให้บอก ทุกท่านไปที่ฮิโนกิ ไม่ทานขนม
ฮิโนกิแลนด์นะครับมีปลา
จริงหรือครับว่าจะจริงอย่างที่พี่ไตไตรภพรับรองไว้หรือไม่ และยังมีของอร่อยอย่างก็คือไอศกรีม เข้าไปดู
โอ้ยปลา ปลาโดดเยอะมากเลย
ที่นอนที่นี่ เป็นที่นอน
ไปก่อนแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วยงานนพชิมพาเที่ยวนะครับวันนี้ให้อาหารปลาที่ฮิ ฮิโนกิแลนด์ สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้น ข้างบนแล้วนะครับ
คืนโดยไม่มีแม่ไฟ
ล้างมือก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน
ยี่สิบเอ็ดวันแรกกล่องอย่าทิ้งถุงอย่าทิ้งครับ
นี่นะปลาฮิโนกิแลนด์โอ้เยอะมากเลย ปลาตัวใหญ่มากให้อาหารปลาโอ้ไม่น่าเชื่อ
ตื่นมาวันที่ยี่สิบหก ถามใจตัวท่านเอง
วิวสวยมากเลย
ท่านจะคืนหรือท่านจะ ถ้าท่านจะคืนไม่
แล้วเดินขึ้นไปข้างบนเนาะ ข้างบนครับ